สวัสดีจ้า มาเว่าหัวคอผัวแก่เนาะผัวแก่ข้อดีข้อเสียเนาะ เอาข้อเสียก่อนนะ บ่นเก่ง ขี้ลืม ขี้หึง บางคนขี้โรค บางคนขี้เหนียว ขี้เหงาด้วย มีหลายอย่างนะข้อเสียน่ะ เอามาฟังข้อดีนะคะ มาฟังข้อดี บ่นเพราะรักและหวังดี ผัวแก่นะคะคือครู ผู้สอนชั้นเยี่ยม ในการดำเนินชีวิต และผู้ดูแลทั้งเรื่องเงิน เรื่องการเงินและ การศึกษาของลูกๆเรานะคะ ข้อดีนะคะวางแผน ชีวิตให้เรา จนถึงวันเขาตาย สำหรับสามีที่ดีนะสามีแก่คนที่ดีเนาะพูดถึง พูดถึงสามีที่ดีนะคะ วางแผนชีวิตให้เรา เอ่อดูแลการเงินและช่วยเหลือเราการเงินและการศึกษาของลูกๆและก็รักเดียวใจเดียว เพราะว่าเขาคือรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วหวังจะฝากผีฝากไข้กับเราแล้วนะคะสำหรับสามีดีนะคะ คนแก่ส่วนมาก จะรักเมีย ถ้าได้เมียดีและได้ ถ้าเป็นเมียที่ดีและซื่อสัตย์นะผัวแก่ให้หมดเลยนะคะทุ่มหมดหน้าตักเลยทั้งกายและใจและหัวใจเนี่ย รักหมดหัวใจทุ่มสุดตัวจนไม่เหลืออะไรเลยทั้งทรัพย์สินมีเท่าไหร่ถูก ทุ่มให้เมียหมดเลยนะผัวแก่นี่แหละค่ะข้อดี อีกอย่าง อยู่กับเรา ตลอดเวลานะคะขี้เหงานะคะคนแก่ เป็นเงาติดตัวนะคะ ตัวติดกันเหมือนเด็ก เหมือนลูกเหมือนพ่อ ให้มองแบบนั้นนะคะถึงจะดูอยู่ด้วยกันรอดให้มองเขาเหมือนพ่อ มองมองเขาเหมือนเขาเป็นลูกเราเป็นพ่อเรา แล้วคุณจะมีความสุขบั้นปลายชีวิต จะอยู่กับเราตลอด ไม่ไม่ค่อยมีโลกส่วนตัวหรอกคนแก่ส่วนมากจะติดเมีย นะคะส่วนมากนะคะ คิดเสียว่าดูแลพ่อเรา บุญก็ได้เงินก็ได้สุดท้ายแล้วก็ คำพังเพยพ่อแม่สอนไว้ เนาะตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนาะ ภาษาอีสานเนาะ มีผัว ให้สร้างยอง มีน้องให้สร้างอ้อย มันใส่ได้อยู่เด้อจ้าเด้อ มีผัวให้ยกยอ ผัวดีเรายิ่งยอ เรายิ่งได้ นี่แหละ ยกยอปอปัน ค่อยพูด เขาว่าเราเราไม่ต้องไปโกรธ เพราะว่าผัวเราหวังดีกับเรา เป็นครูเลยล่ะ เป็นครูสอนเราเลยล่ะ ชั้นเยี่ยมเลยล่ะ ในการใช้ชีวิตเนี่ย การใช้เงินทุกอย่างนี่ผัวแก่นี่ ก็เสียก็เยอะ ก็ดีก็มี ฟังไว้นะคะ เลือกเอาค่ะ ใครชอบแบบไหน เลือกเอานะคะ ใครชอบแบบไหน ให้เลือกเอาค่ะ แล้วแต่คุณจะมอง แล้วก็มุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ข้อเสียผัวแก่ที่รู้มากเกินไป ระแวงเราทุกอย่าง แม้แต่การทาลิปสติกก็ระแวง การแต่งตัวก็ระแวง ระแวงไปหมดเลย จะถามเราตลอด แต่เราก็ซื่อสัตย์มาตลอด เรา เราต้องทำให้เขาเชื่อมั่นและ มั่นใจในตัวเรา ว่าเราไม่วอกไม่แวก เราไม่นอกใจเขา เยอะ รู้เยอะ เรายังไม่อ้าปากเขารู้แล้ว แล้วเขาก็รู้จริงๆนะ รู้ทุกเรื่อง ไม่รู้จะพูดเรื่องไหนรู้หมด นั่นแหละข้อเสียของเขารู้ เรื่องการเงิน ที่อยู่เมืองไทย ใช้เงินเท่าไหร่ วันหนึ่งซื้อกับข้าวเท่าไหร่ เขารู้หมดนะ การใช้ชีวิตดำรงชีวิตเท่าไหร่ ถ้าคุณไปพัทยานี่ ความเสี่ยงมันมีอะไรมั่ง พัทยาก็ทำงานอะไรมั่งอย่างเงี้ย เนี่ยยิ่งเลย ย่างก้าวไปพัทยาไม่ได้เลย พี่ออน ไปต้องไปกับแกสองคน นี่แหละข้อเสีย ข้อเสีย ผัวแก่รู้เยอะ ในหนังสือเขาก็มีบอก ไม่ใช่แต่เพื่อนคุยกันนะ เพื่อนแกก็พูดให้แกฟัง แกอ่านหนังสือก็เยอะ ประสบการณ์ก็เยอะ โอ้ยไม่ใช่แต่ผัวแก่หรอก ผัวหนุ่มบางคนถ้าสนใจอ่ะ ถ้าเขาเข้าไปดูในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต อยู่ในคอลัมน์อะไร เขาก็รู้เหมือนกันเลย เขาก็ฉลาดเหมือนกันแหละ ส่วน ส่วนมากคนแก่จะกล้าพูดกว่าคนหนุ่ม เพราะว่าคนแก่เขาก็อยากได้ความเชื่อมั่นกับผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วยเนาะ เพราะว่ามันเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้ว จะฝากผีฝากไข้แล้ว เขาต้อง control เราธรรมดา แล้วก็เข้มงวดกับเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็หวังดีกับเรานั่นแหละ เขาถึงบ่นเขาถึงพูดเนาะ เพราะว่าเขารู้มาเยอะ เขาก็ต้องพูดกันตัวเขาไว้ก่อนเหมือนกัน นั่นแหละ ข้อเสีย คนรู้มาก ระแวงทุกอย่างแหละ เขาพูดกันไว้หมดแหละ เรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องเงิน เรื่องผู้ชายอย่างเงี้ย เขาพูดกันไว้หมด นั่นแหละ เราไม่ต้อง ถ้าเราเป็นเมียจริงๆ หรือว่าจะตักตั้งหลักปักฐานอยู่กับคนนี้จริงๆ เราไม่ต้องไปถือสา คิดแต่ว่าพ่อเราบ่นให้เราฟัง เดี๋ยวบ่นเหนื่อยเราก็เลิกบ่นเอง เนี่ย เนี่ยคิดของพี่ออนนะ อย่างน้อย เขาก็ไม่ไปไหน ใช่ไหมล่ะ อยู่ในสายตาเรา ถ้าผัวหนุ่มล่ะ ถ้ามันโกรธให้เรา ถ้ามันไม่พูดล่ะ มันออกจากบ้านไปเลยนะ พวกเนี้ย มันไปเที่ยวข้างนอกนะ ผัวหนุ่มอ่ะ มันไม่แยแสเรา มันไม่นานั่งเฝ้าให้เราเห็นมันนะ แต่ผัวแก่ อยู่ในสายตาเราตลอด ส่วนมากนะ อยู่ในสายตาเมีย เออ ผัวแก่รู้มาก ข้อดีก็เยอะ ข้อเสียก็เยอะ อ้าว คิดเอา ชั่งน้ำหนักดู ข้อดีก็มี รู้มากก็รู้มาก ตำหนิเราก็เก่ง แต่เราก็ต้องทน เราก็ต้องสร้างความมั่นใจเชื่อมั่นให้เขา เขาจะได้ไม่ว่าเราไม่บ่นให้เราอีก เพราะว่าเราทำให้เขามั่นใจแล้วนี่ อยู่ด้วยกันนานเดี๋ยวก็รู้ใจกันเองแหละ ผัวแก่ผัวหนุ่มก็ไม่ต่างกันหรอก บางคนคนหนุ่มรู้มากก็มี คิดเอาก็แล้วกัน ว่าชอบแบบไหน แต่พี่ออนคิดคิดว่าถ้าคนหนุ่มพี่ออนกลัว เขาจะแบบว่าเจ้าชู้อ่ะ พี่ออนกลัวคนเจ้าชู้มาก พี่ออนกลัวคนเจ้าชู้มากกว่าคนแก่ คนแก่ส่วนมากถ้ารักเมียรักแล้วก็รักเลย ไม่ไม่ค่อยเจ้าชู้ ถ้าคนหนุ่มแล้วสิ กลัวมันจะเจ้าชู้ กลัวจะมีคนมาแย่ง แนวคิดของพี่ออนนะ เอาคนแก่พี่ออนว่าไม่ไม่ค่อยมีคนมาแย่ง น้อยคนจะมาแย่งผัวแก่ๆอย่างเงี้ย เนาะจบแค่นี้เนาะ สวัสดีจ้า